ไปมาเขาดงเขาปลาอีกแล้วพี่น้อง หาคนกินนู่น เขาปลาเขาดงทีมงานเก่าห้อง
โอ้ยเห็นตัวนึง
อืมพอแล้วพี่น้องตัวแรกแหกมานแล้ว
แต่ตัวนึงเอา
โอ้สองแม่นบ่นี่นี่สองตัว
โอ้ โอ้
โอ้ เอาใช่เหรอ
ยัง
ก็บ่เห็น
ตัวสองบ่
จ้ะ ก็เห็นตัวเดียว
โอ้ยตัวเดียว
บ่แม่นมันมีสองตัวเด้อว่าหั่น
ตัวเดียวตัวเขาว่ากูนั่นกูเหลือมันขุดบ่ได้เดียวนี่นั่น นั่นนั่น นั่น นั่นนั่น นั่นเห็นบ่ขุดบ่ได้เลยเดียวนั่นนั่น
เอาไปตั้งเงินเถอะอีกตัวหนึงไปใส่มันไม่เห็นสองตัวเด้อว่าหั่น
นั่น เอ้ยเห็นอยู่เลยสองตัว ตัวเดียว มันขุดตาป้างนั่นนั่นโอ้มันขุดบ่ได้
ตาฟางมาสั่นพี่น้องว่ามันเห็นสองตัว ตั้งเงินแทะ ยิบไปคือเห็นตัวเดียว
ใช่เป็นคู่คู่มัน
เออตัวเดียวอีหลี โอ้นี่ควายควายแท้หน่อยเนาะนี่
ตัวที่หาสิบหาสิบตัวเดียวคนเล่น
ควายแท้เลยนี่
นะเดี๋ยวมัน กู้ตาฟาง
แม่นบ่
ตาเอาเอาแม่น่ะ
ใส่โอ้ยนี่
ก็ก็น่ะกินหุ่นใหญ่บ่โอ้ยมีตัวเดียว
ใหญ่ มือตัวบักใหญ่เนาะ
มีตัวเดียวคู่มีตัวเดียวเขาเป็นสั่น
อ้าตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
เออขั้นเป็นสั่นมีตัวเดียว
ตัวใหญ่กว่าหมู
นี่นี่คู่เอาแม่
เขาเขาเอิ้นกินนู่นหยังนี่
คู่เอาแม่นี่สองตัว
โอ้นี่กินนู่นหน่อย มันอยู่กับลูกมัน
เอออยากจะมีอยู่ไม่อยู่น้ำเอาคู่
เขาเอิ้นกินนู่นหยังอย่าโกงโอ้
อืมกินหุ่นใหญ่นี่ลานี่ลา
ตัวใหญ่สองตัว
ดงนี่ขั้นมีนมีกินหุ่นใหญ่ห่วย
โอ้
เห็นบ่เขาได้สองตัวน่ะ
ตัวใหญ่สองตัวตัวน้อยสองตัวคุกควายเดียว
อืม อืมเอา
นี่เด็กตัวน้อยๆนี่ก็มีอีกนี่
เฮ้ย โอ้ย
นี่
ซ้ำนี่เขาเอาเนาะโอ้ยสับซ้ำคู่แม่นั่น
ใส่ ใส่
เอาบ่นั่น สับซ้ำคู่แม่
จับแต่ปีกมันดอก
โอ้ นั่นล่ะนั่นล่ะก็ ก็ยังว่าเขามันมีมันมีกินหุ่นใหญ่ก็ยังว่า
อืม แม่นบ่
มันมี
นี่แม่นี่แม่นบ่นี่
โอ้ยกับพ่อแม่นละเด้อจ้ะ
บ่
เป็นมันแต่ว่าบางหันเนาะ เนาะ
แม่น
งานที่เป็นมันแต่ว่า
ตัวใหญ่พี่น้อง
น่าคู่ มันไม่ได้คอยมีสองมันไม่ได้คอยมีที่นี่ไงสองตัว
กินนูนใหญ่ ตัวใหญ่ๆเลย
อุ้มซาวน
เศร้าบ่
อุ้มซาบ่คือบ่มี คือบ่มีอันนั่น
มีขวยบ่
คือบ่มีขวย โอ้ยกู
หืม
นั่นมีขวย
โอ้ยมีเฉย ว่ามีขวยก็มีพี่น้อง
มีขวยก็มี
รุ่นกลาง ที่นู่นก็สิมีรุ่นกลางรุ่นน้อยแล้วก็รุ่นใหญ่เนาะ
เนาะ เนาะคู่เนาะ
กลางกลางก็มี
มันสิมีเท่านั้นละคู่มันมีขวย เนาะ ก็มีขวยมันสิมีอยู่ เอาต้องหาขวย ไม่ต้องว่ามีสิจะนายหรือบาทแสน
อยู่ผู้เดียวมันเนาะ
โอ้ยสิห้อยเขาคนคู่ ห้อยเขาคนจะนายด้วย
อีนู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่
มีพ่อสวยด้วย
อืม
เนาะ
แม่นโอ้ยนี่ควายหนึ่งอย่าโกง
พ่อพ่อโอ้เขียวเขียว
นี่ นี่ควายหนึ่ง เป็นผู้หาควายให้อย่าโกง
โอ้ยแม่นกู
ใช่นี่ เห็นบ่ จัก
โอ้ยจะมีสวยหน่อยสวยนี่
ควาย ควายบ่ใหญ่บ่
โอ้ยคู่เหลียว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 
อีหยัง
จะมันเครียดเหลียวมึงเนี่ยนั่น
โอ
นั่น้
ย
จะมันเครียดขาดลงบ่ได้เลยนั่น เนี่ย เฮ้ย เนี่ย
โอ้ยพี่ตะกี้นู่นหน่อยเนาะโอ้ยนี่เด้นี่เด้อย่าโกงนี่ นี่เฉยพี่น้องนี่ ตัวกลางกินนู่นกลางกับกินนู่นน้อย
เฮ้ยนี่ มันสั่ง คนสีสีมีหมูขุด เนี่ย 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 โอ้ยจะมีเนื้อใจเนาะคู่เนาะ เนี่ย เนี่ย เนี่ย
นี่บ่
เนี่ย มันมีคู่มันมี เอาก็มีตัวเดียว
สองตัวกับตัวน้อย
มันสวยหน่อยเนาะ
นี่
อ๋อมันสั่นกับแม่น
ว่าแม่นบ่
ผู้ใดพาว่า
<laughs> ว่าแม่นนะสันพี่น้องโอ้ยฮ้อน
เบิ่งเรื่องนี้
ฮ้อนฮ้อน
อันนี้ก็ตัวเดียวด้วยนี่น้อยพ่อมีคิด แกนที่คนได้เลย
ควายเก่ามันบ่
โอ้ยคนมาได้กูโอ้ยยังก็สมุน
เอา
เนาะแม่นแม่นตัวเดียวล่ะ
นี่
ตัวเดียวตัวเดียวคู่ตัวเดียวตัวเดียว
นี่ อีนู่นกา
มันมีอีกดอก นั่นนั่นนี่ โอ้ยคนลงก็บ่ได้อยู่เนี่ย
ไม่ตั้งแต่ควายคุณทีมงานเฮาพี่น้อง
เฮ้ยนี่เนี่ย นี่
โอ้ย
ก็ได้กินแล้วพี่น้อง
หาอยู่
กินนู่นปลากินนู่นใหญ่ สิมีอยู่สามขนาด ขนาดน้อยขนาดกลาง
มันขุดบ่ได้
ขนาดใหญ่พี่น้อง
นี่ไง เดี๋ยวโอ้ย เฮ็ดลงก็บ่ได้ บ่ได้จังเม็ดเลยมึงนี่เฮ้ย
ผลงานก็โอเคอยู่เนาะ
เฮ้ย
พอได้กินอยู่พี่น้อง ขันมากก็พอได้กินจังซี่แหละ
ที่หอดที่ค่ำเนาะ
จ้ะ
ไปหน้าสิ
ทุกโต